แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตการทบทวนสิทธิเยียวยามาตรา 33 39 และ 40 นะคะ เคาะแล้วทบทวนสิทธิเยียวยามาตรา 33 39 และ 40 ลุ้นตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเข้าพร้อมเพย์เตือน 200,000 คนเช็คบัญชีด่วนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดการยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คัดกรองแล้วกลุ่มทบทวนสิทธิเยียวยาทั้ง 3 มาตรา บอร์ดประกันสังคมเคาะรายชื่อ เตรียมเปิดตรวจสอบสิทธิเยียวยาทาง www.sso.go.th กลุ่มเก็บตกรับเงินเข้าทุกวันพฤหัสบดีนะคะ คืบหน้าเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 หลังจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน จ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิเยียวยาโควิดทาง 29 จังหวัดไปแล้วนะคะ นางสาวลดาแซ่ลี้โฆษกสำนักงานประกันสังคมเผยว่ายังมีกลุ่มเก็บตกได้รับสิทธิเยียวยาแต่โอนเงินไม่เข้าบัญชีพร้อมเพย์อีกกว่า 200,000 ราย นางสาวลดาเผยว่ายังมีผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ที่ได้รับสิทธิเยียวยาตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 บาทอีกประมาณ 200,000 ราย ที่สำนักงานประกันสังคมไม่สามารถโอนเงินเยียวยาให้ได้ สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้ได้รับสิทธิ์ โดยชื่อสกุลต้องตรงกับข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมด้วย หลักๆปัญหาโอนเงินไม่เข้านะคะ ก็จะมีไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน แต่ผูกกับหมายเลขโทรศัพท์ เลขบัตรประชาชนที่ผูกพร้อมเพย์ต้องเป็นของผู้ได้รับสิทธิ์เท่านั้น บัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ถูกปิดเพราะไม่เคลื่อนไหวนาน ชื่อสกุลเจ้าของบัญชีไม่ตรงกับชื่อผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยา สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเยียวยาให้จนกว่าจะได้รับ ทุกวันพฤหัสบดีเว้นวันหยุดราชการ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ขอให้รีบตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ให้ถูกต้อง โฆษกสำนักงานประกันสังคมเผยว่ามีผู้ประกันตนมาตรา 33 ทั้งนายจ้างและลูกจ้าง ผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 ยื่นทบทวนสิทธิ์เข้ามาจำนวนมาก และเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา คณะกรรมการของสำนักงานประกันสังคม ได้พิจารณาการทบทวนสิทธิเยียวยารอบแรกแล้ว มีทั้งผู้ได้รับสิทธิ์และผู้ไม่ผ่านการทบทวนสิทธิ์ โดยกลุ่มที่ไม่ผ่านส่วนใหญ่ไม่มีคุณสมบัติ เช่น กลุ่มอาชีพไม่ได้อยู่ใน 9 กลุ่มกิจการ หรืออยู่นอกพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้ม กลุ่มนี้ก็ยื่นทบทวนสิทธิเยียวยาเข้ามาแต่พิจารณาตัดออกแล้วโฆษกสำนักงานประกันสังคมเผยว่าในปลายสัปดาห์หน้าปลายเดือนตุลาคมนะคะผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิเยียวยาสามารถเข้าตรวจสอบสิทธิเยียวยาได้ที่ www.sso.go.th ซึ่งก็คืออาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้นะคะสำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิเยียวยาแล้วคณะกรรมการพิจารณาว่าไม่ได้รับสิทธิ์จะได้รับการแจ้งจากสำนักงานประกันสังคมด้วยอย่างไรก็ตามสามารถยื่นทบทวนสิทธิเยียวยาได้จนถึง 31 ตุลาคม 2564 ซึ่งก็เหลืออีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะคะต้องรีบแล้วนะคะ